ไถ TikTok ไปเจอทำวีเนียร์เร่งด่วนโดยการเอาน้ำยาทาเล็บมาทาฟัน จากรูปนะคะก็จะเป็นช่างแต่งหน้านะ ที่เขาแต่งหน้าให้นางงามหรือว่าให้เด็กๆที่รำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากให้ฟันขาวๆเวลายิ้มมันจะได้สวย ก็เลยเอาน้ำยาทาเล็บสีขาวอะค่ะมาทาที่ฟัน แล้วเขาก็บอกว่าพอแห้งอะค่ะเดี๋ยวมันก็จะหลุดลอกออกมาเอง มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานห้ามทำเด็ดขาดเลยนะ จริงๆ คุณหมอแลบแพนด้านะเขาเตือนไว้ตั้งแต่เมื่อปี 63 นะตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนี่กลับมาฮิตกันอีกแล้ว เพราะสารที่เขาเอามาผสมในน้ำยาทาเล็บแต่ละตัวคือน่ากลัวมากก่อมะเร็งทำให้ตายทั้งนั้นเลย อย่างตัวแรกนะสารไดบิวทิลพาทาเลตนะ สารตัวนี้เขาใช้ผสมในยาฆ่าแมลงด้วยนะ แล้วก็พอผสมในน้ำยาทาเล็บอะมันก็ไม่ควรจะเข้าปาก เพราะว่าทำให้เกิดการพิการได้ในหญิงตั้งครรภ์นะ และยังทำให้ผู้ชายเป็นหมันด้วย สารอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะคุ้นชื่อกันอย่างนี้ก็คือฟอร์มาลดีไฮด์ ฟอร์มาลดีไฮด์ก็คือฟอร์มาลีนนั่นแหละ แต่แค่อยู่คนละฟอร์มกัน ฟอร์มาลีนที่เขาเอามาฉีดศพนั่นแหละเธอ เอาเข้าปากอะไรจะเกิดขึ้น และแน่นอนว่าตัวฟอร์มาลดีไฮด์ก็คือเป็นสารก่อมะเร็งที่ชัดเจนมากๆ ตัวสุดท้ายก็คือตัวโทลูอีนนะ ตัวนี้ก็เป็นสารก่อมะเร็งอีกแล้ว มะเร็งคูณ 3 เลยนะ ที่สำคัญก็คือเป็นพิษต่อตับต่อไต คือทั้งเป็นตับพัง ตับอักเสบ ทั้งไตวาย นี่คูณ 4 คูณ 5 เลยนะ สรุปแล้วก็คือห้ามเอาน้ำยาทาเล็บมาทาฟันเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าน้ำยาทาเล็บมีสารอันตรายก่อมะเร็งทุกตัวเลยที่ทำให้เกิดมะเร็งได้ ที่สำคัญคือแม้กระทั่งเราทาเล็บแล้วนะ ตอนที่เล็บเพิ่งทาใหม่ๆอะค่ะ ก็ไม่ควรจะหยิบจับอาหารเข้าปากนะ เพราะมีโอกาสที่จะปนเปื้อนสารเคมีเหล่านี้เข้าไปในอาหารที่เราจับได้ โดยเฉพาะบางคนใช้มือจับข้าวเหนียว จกส้มตำกินไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย พักก่อนนะ